คุณสว่างแสงขวัญดาว น้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงครับพ่อครูครับ ลูกขอถามว่า คนที่ตายแต่เป็นพีชะ นะยังยึดถือร่างของตนอยู่ หากเอาร่างนี้ไปเผา แล้วจิตเขาจะพยาบาทเพราะยึดอยู่ไหมคะ น่าคิดเนาะ ถ้าจิตเขายังยึดว่าเป็นร่างของเขาเขาก็ต้องพยาบาท เพราะไปทำลายร่างของเขาแต่เขาติดยึดว่าร่างเขาจะต้องมีร่าง แล้วเอาร่างของเขาไปทำลายไปเผาเนี่ยเขาก็ต้องพยาบาท นี่มันในยากของ กิเลสต่างๆมันมากมายก่ายกอง ที่ถามมานี่ก็ เป็นนัยยะหนึ่งเป็นมุมเป็นแง่ เป็น แต่ละเหลี่ยมแต่ละประเด็นเอามาถาม มันก็เป็นอย่างนั้นได้ นะ คนที่จะ ไม่ยึดถือร่าง เฉพาะร่างนี่คือสรีระ ร่างนี่คือสรีระ บอดี้ ไม่มีจิตร่วม ไม่มีจิตร่วมถ้ามีจิตร่วมเมื่อไร เราเรียกว่ากาย กายะไม่มีจิตร่วมนั่นมิจฉาทิฏฐิ เหมือนคนที่เข้าใจคำว่ากายะหรือกายเนี่ย ไม่มีจิตร่วมเลย คนนั้นมิจฉาทิฏฐิตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นคนที่มิจฉาทิฏฐิอันนี้ก็คือคนยังไม่พ้นสักกายทิฏฐิ สังโยชน์ข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่ผิดเข้าใจผิดกายะ ไม่เกี่ยวกับจิตเลยกายะคือบอดี้กายะคือสรีระอย่างเดียว จิตก็แยกเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่เกี่ยวกัน คนเข้าใจอย่างนี้ผิดตั้งแต่ต้น เรียนรู้ปฏิบัติธรรมให้ตายยังไงก็ไม่มีทางบรรลุธรรม เพราะกระดุมเม็ดแรกคือ สักกายทิฏฐิ ที่เป็นสังโยชน์ข้อที่หนึ่งไม่พ้น และคนไทยนี่แหละ ภาษาคำว่ากายเนี่ยมาเป็นภาษาไทยชัดหมดแล้ว คำว่ากายเนี่ยมาเป็นภาษาไทยชัดหมดแล้วถ้าไปเปิดพจนานุกรมไทยนะ กายคือร่าง คือสรีระ คือเฉพาะ body ไม่มีจิตร่วม แต่พจนานุกรมบาลีไทย เขายังแปลอยู่ว่ากายนี้คือองค์ประชุมของเจตสิก เวทนาสัญญาสังขาร ก็ยังใช้ได้ แต่ความรู้สึกขนาดพจนานุกรมบาลีไทยก็ยังแปลถูกอยู่เขาคนไทยก็เข้าใจว่ากายนี่คือสรีระอย่างเดียว บอดี้ อย่างนั้นเลยแม้จะเรียนมาแล้วก็เผินมา พอพูดกายก็ว่าอย่างนั้นแหละ เพราะถ้าเข้าใจว่ากาย นางหนึ่ง ถูกต้องสัมมาทิฏฐิว่าต้องมีภายนอก ต้องมีสรีระภายนอกเชื่อมต่อเป็นอายตนะอยู่กับภายใน ขาดกันไม่ได้ ถ้าขาดกันไม่มีกาย เพราะฉะนั้นคนที่ ตายลง ทิ้งเหลือแต่ซากศพ ซากศพ ไม่มีกาย คือซาก ศพคือซากของสรีระคือซากของดินน้ำไฟลม ไม่มีจิตเข้าไปร่วมเลยทีนี้ประเด็นที่ถามในคนนี้ตาย ยังยึดร่างของตัวเองอยู่ ยังไม่ออกไปไหนจิตวิญญาณยังเฝ้าอยู่กับร่างแล้วร่างก็ไม่เน่า คนนี้โง่ดักดาน เนี่ยยังภาพที่ก็ อินเสิร์ตมาเนี่ย อึ้งล้างป่าช้าเจอศพหลวงพ่อทองไม่เน่า แล้วก็กราบเคารพกันไม่เน่า ก็คือซากศพของคนอวิชชาคนหนึ่ง หรือมิจฉาทิฏฐิคนหนึ่งที่เรียนผิดสัจธรรม ตายแล้วควรจะออกจากร่างสามัญ คนทั่วไปไม่ต้องเป็นนักปฏิบัติธรรมไม่ต้องนักเรียนรู้มากอะไร ตายแล้วร่างกายมันก็ออกจากร่างไปทิ้งซากศพไป ก็ธรรมชาติถูกต้องเป็นธรรมดา แต่นี่รู้มากยากนาน เลยกลายเป็น ปู่สมเฝ้าซาก มันก็ยิ่งเสียเวลาช้าแล้วก็ตัวเองก็อวิชชา ไปยึดซากดินน้ำไฟลมว่าเป็นเรา พุทโธเอ้ย เนื้อไม่ใช่เราหนังไม่ใช่เราพระเจ้าสอนเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็โง่อยู่ดักดานนั่นแหละ อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะงั้นในความผิดพลาดตรงนี้ซับซ้อนลึกซึ้งเยอะนะอาตมาก็ตอบตามที่ประเด็นที่ถามมา ทีนี้ งานคล้ายตอบไปแล้ว ที่ตอบว่าเขาจะพยาบาทไหมถ้าเขายึดเขาก็พยาบาทเขาไม่ยึดก็แล้วไป เราจะไปรู้ได้ไงว่าเขายึดเขาไม่ยึดนะ ต่อมาคุณอมพรกุลศักดิ์สิริ คนมีศีลสังเกตดู คนภายนอกไม่อยากคบด้วย โอ้ คนมีศีลสังเกตดูคนภายนอกไม่อยากคบด้วยเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะเขาโง่ นะคนมีศีลแล้วไม่คบไม่อยากคบด้วยเพราะเขาโง่ เขาเห็นว่ามันไม่เหมือนเรา คนนี้มันไม่ใช่พวกเรามันคนต่างดาว คนอะไรวะ ไม่ฆ่าสัตว์ ยุงกัดก็ไม่ตบก็เคยไล่จะบ้าไง ก็ตบหน่อยเดียวมันก็ตายแล้วยุงอ่ะ ไม่ได้ไปฆ่าสัตว์มาคนอะไรแล้วบอกไปฆ่าสัตว์มากินบาปเอ้า ก็ฆ่าสัตว์นะพระพุทธเจ้าก็สอนอยู่ธรรมดาอยู่แล้วอย่าฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์มันเป็นผิดศีลข้อหนึ่งก็บาปแล้ว แม้คุณไม่ฆ่าคนอื่นเขาฆ่าไหมคุณ คุณก็เกี่ยวเนื่องไม่ได้ขาดกัน เท่ากับคุณเป็นคนว่าจ้างให้ไปเขาให้เขาฆ่ามา โดยไม่ต้องตกลงกันแล้วคุณฆ่าแล้วเอามาหาตลาดคุณก็ไปซื้อมาอีกที หรือไม่ซื้อคนไปซื้อมาแล้วคุณก็มาทำอาหารแล้วคุณก็กินเนื้อสัตว์ เพราะการจะเข้าใจว่าการกินเนื้อสัตว์นั้นเป็นบาป บาปเป็นอันมากไม่ใช่บุญเลยในชีวกสูตร5ข้อ ทวนอีก ชีวกสูตร5ข้อนี่ และจะชัดเจนผู้ที่มีปัญญาฟังดีๆฟังสุสุสังละปเตปัญญังฟังดีๆแล้วจะเข้าใจ ข้อที่หนึ่ง คนกล่าวชื่อสัตว์ โดยเริ่มมีจิตแล้วนะ มีเจตนาเจตสิกแล้วกล่าวชื่อสัตว์ ถ้ากล่าวชื่อสัตว์เฉยๆไม่มีเจตนาที่จะไปจับมันมา โดยเฉพาะจะ ถึงข้อห้า จับมันมาแล้วก็ทิศทางมันเริ่มกันมาถึงข้อห้าเนี่ย มันจะถึงอย่างใดอันนั้นอันดับที่หนึ่งกล่าวชื่อสัตว์ ไก่ หมู ปลาอะไรก็แล้วแต่นี่บาปแล้ว โดยมีจิต เจตนาเจตสิกเริ่มรู้สึกว่า มันต้องเป็นอาหารเรานะ บาปแล้วนะ ข้อที่สองสัตว์นั้นเมื่อถูกเขาผูก เขาไปจับมา ไม่ผูกแล้วเอาใส่ข้อง เอาใส่ตะกร้าใส่อะไรมาก็ตาม ผูกคอนำมาย่อมเสวยทุกโทมนัส ทำให้สัตว์มันทุกข์ก็บาปแล้วเป็นข้อสอง เพิ่มขึ้นแล้วนะบาปมากขึ้นแล้วไปจัดหนักไปทำถึงสัตว์จับแล้วผูกมาเลย สามผู้นั้นพูดอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงไปฆ่าสัตว์นี้ จะบาปไหมเนี่ย อันนี้ชัดขึ้นแล้ว เถียงไม่ออกแล้ว คุณเป็นคนสั่งฆ่า สี่สัตว์นั้นเมื่อกำลังถูกฆ่า ย่อมเสวยทุกโทมนัสพระพุทธเจ้าตรัสอธิบายละเอียดถึงขนาดคนทำกับคนรับทั้งประธานและกรรม ประธานคือคน สั่งหรือคนบอก กรรมคือคนกระทำ มันบาปด้วยกันทั้งคู่มันมีสอง นะ พอฆ่าแล้วข้อสี่สัตว์นั้นเมื่อกำลังถูกเขาฆ่า ย่อมเสวยโทมนัส มันจะพยาบาทไหม ถึงข้อสี่เลย ฟังให้ดีนะความละเอียดที่พระเจ้าท่านสอนไว้เนี่ยว่า สัตว์นี่อย่าไปเกี่ยวข้องกับเขาเลยไม่ว่าสายใดๆ เราไม่ได้ฆ่าเราไม่ได้เกี่ยวอะไร เอาข้อห้าแล้วจะชัดยิ่งขึ้น สัตว์นั้นเมื่อกำลังถูกเขาย่อม ฆ่าถูกฆ่าอยู่ย่อมเสวยโทมนัสตรงนี้ข้อสี่ ข้อห้า ผู้นั้น ยังตถาคต และสาวกตถาคต ให้ยินดีไปด้วยเนื้อ เป็นการไม่ควร เขาเอามาถวาย เป็นภิกษุหรือเป็น พระพุทธเจ้า คนเขาก็เอา เนื้อสัตว์ทำอาหารมาถวาย เป็นขาธนียโภชเลยนะ ถวายอย่างทำมาอย่างดีอย่างอร่อยอย่างสูงส่งอย่างประดิษฐ์ประดอยมาอย่างดีเลยมาถวาย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อกัปปิยะเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำไม่ควรกระทำคือ อย่าเอา อาหารเนื้อสัตว์มาถวายภิกษุ มาถวายพระพุทธเจ้า บาปถึงข้อที่ห้าเป็นอกัปปิยะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเลยบาปข้อที่ห้า
มาก
เป็นการไม่ควรย่อมประสบบาปไม่ใช่บุญเป็นอันมาก เข้าใจละเอียดละเอียดได้ไหม เพราะฉะนั้นคนที่ไปบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านฉันเนื้อสัตว์เนี่ย ยังตื้นเขินมาก นะก็เรียนนี่อยู่ในพระไตรปิฎกก็เรียน จบปริญญา9จบด็อกเตอร์ ทางศาสนาทางบาลีทาง สันสกฤตอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็อ่านคำตรัสพระเจ้าไม่แตก ไม่ชัดเจน นะ แล้วไปเบี้ยวบาลีว่าสั้นจิตจะปานังชีวิตตัง ชีวิปานังชีวิตตาโวโรเปตุง ถ้าบาลีว่างั้นสันจิตจะแปลว่า เจาะจงหรือจิตเจตนา มุ่งหมาย มีอยู่บาลีมีอยู่แค่นี้สันจิตจะปานังชีวิตตาโวโรเปตุงโวโรเปตุงแปลว่าฆ่า ปานาชีวิตังก็คือปานาติปาตาเวรมณีและปานาคือชีวิต ชีวิตตังปานะคือ ธาตุวิญญาณจิตของชีวิต ไปทำให้มันตกล่วง เปตะทำให้มันตกล่วง ทำให้มันปาตะ ตก ชีพมันตกชีวิตมันขาดชีวิตมันตกไป ผู้มีเจตนาไปทำให้ชีวิตของสัตว์ ตาย นี่คือผู้ที่มีความเจาะจง ทำบาป เต็มรูปแล้ว เขาก็ไปเบี้ยวบาลีว่า เจตนาฆ่าสัตว์เพื่อคนชื่อนี้ คนนี้กินไม่ได้คนอื่นกินได้หมด เห็นนักเบี้ยวบาลีไหม <laughs> เจาะจงคนนี้เจาะจงสู่แดนธรรมสู่แดนธรรมกินไม่ได้นะสัตว์นี้เขาฆ่ามา แต่ท่านนั่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะท่านดินไทยท่านแสนดิน ฉันได้เขาไม่ได้เจาะจงท่าน เก่งไหมนักเบี้ยบาลีนี่เก่งไหม โอ้โหเก่งชิบหายเลย ชิบหายตัวเองด้วยเพราะตัวเองเป็นบาป แล้วก็พาให้คนอื่นชิบหายไปด้วย นี่เป็นสัจจะ เราอธิบายไปคนเขาเข้าใจเข้ามาอย่างพวกคุณพอรับรู้ ชัดเจน ไม่ต้องมา มีวิบากที่จะไปเกี่ยวเนื่องอะไรอะไรกับสัตว์ทั้งหลายอีกเพราะ แต่ก่อนเรายังไม่รู้เราก็มีวิบากแก่กันมาอีกตั้งไม่รู้เท่าไหร่มันก็ยังเป็นวิบากบาปเป็นหมาไล่เนื้อไล่เราอยู่ เพราะเราหยุด วิบากบาปนั้นจงสร้างแต่กุศลวิบากไปเลยนำหน้า หมาไล่เนื้อก็จะมีสิทธิ์ไล่ไม่ทัน แต่ถ้าคุณก็ยังทำต่ออยู่ วันเดี๋ยวก็หมางาบไปลงนรก ไล่ทัน วิบากบาปของเรา ไล่เราทัน นี่จะอาตมาไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริงเพราะฉะนั้นคุณยังกินเนื้อสัตว์อยู่วันหนึ่งคุณก็จะตกนรกเพราะคุณกินเนื้อสัตว์ ที่มีวิบากบาป มันมากท่วมจนกระทั่งคุณจะต้อง เหตุปัจจัยของคุณที่เป็นวิบากบาปถึงขั้นนรกคุณก็จะต้องตกนรกเพราะกินเนื้อสัตว์ ฟังดีๆอาตมาไม่ได้พูดเล่น
เขาจะแย้งข้างๆครูครับบอกว่า ก็เอาไปถวายพระ ก็อาจจะเป็นบาปแต่ก็ไม่ได้บอกนี่ว่ากินเองเป็นบาป
เอาเถอะ ฉลาดฉลาดไป นะก็เชิญผู้ฉลาดก็เพื่อบำเรอกิเลสตัวเองก็ฉลาดไปเถอะ ฉลาดแบบนั้นนะ
แต่ความจริงมองแค่ว่าขนาดเสียสละนะครับไปถวายพระนี่เป็นการเสียสละจะเป็นบาปแล้วการกินเองมันยังแก่ตัวมากยิ่งกว่าเสียสละอีก
ก็คนเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ อธิบายเพื่อที่ตัวเองจะได้สมใจ จะโง่หรือฉลาดมันก็เป็นสัจจะ เราอธิบายชัดเจนว่าโง่เป็นอย่างนี้ฉลาดเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วคนฉลาดนั่นคือคนเลิกละหมดเลย เลิกละสิ่งที่จะเกี่ยวเนื่องวิบากบาปต่างๆเข้าใจความหมายของการวิบากบาป ถ้าเรากินพืช ไม่มีวิบากบาป ถ้าเรากินสัตว์ มีวิบากบาป บางคนเข้าใจเท่านี้ เราก็ ไม่ฉลาดมากหรอกเราก็เข้าใจแล้ว กินสัตว์มีบากบาปมากกว่ากินพืชแล้วก็มากินแต่พืช ตายไหม ไม่ตายแล้วเราก็มีวิบากบาปไหม คนนี้ฉลาด แต่คนยังกินเนื้อสัตว์อยู่เขาก็ต้องมีวิบากบาป ยิ่งคนตะวันตก กินแต่เนื้อพืชผักไม่ค่อยกิน เขาก็ยิ่งมีวิบากเขาไม่รู้เรื่องหรอก เพราะงั้นคนเทวนิยมคนที่นับถือพระเจ้าคนที่เป็นศาสนาที่ไม่ได้รู้หมดละเอียดเหมือนของพระเจ้าถึงจิตวิญญาณถึงวิบากบาปวิบากบุญ ไม่เข้าใจเรื่องกรรมวิบาก เขาก็จะเป็นของเขาอย่างนั้นน่ะ เขาจะสร้างอาวุธเขาจะฆ่ากันเขาจะแย่งเป็นใหญ่เขาไปอย่างนั้นตลอดเลย ไม่จบหรอก ในโลกขณะนี้มีเมืองไทยที่เข้าใจเรื่องนี้ ดีขึ้นดีขึ้นจนอาตมาเคยบอกว่า ถ้าพร้อมเมืองไทยจงประกาศ ความเป็นกลางเลยใครจะรบกันที่ไหนเราจะเป็น กาชาด กับ พระราธิการเท่านั้นช่วย เราจะไม่รบกับใคร สร้างอาหารการกินทำอยู่ทำยาไว้รักษารู้จักวิธีการช่วยดูแลรักษาเจ็บป่วยได้ไข้ซึ่งเป็นทุกข์อันสำคัญ ช่วยคน เท่านั้นก็มีพลังงานหรือว่ามีความสามารถหรือมีความรู้ที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ แก่มนุษยชาติสูงสุดละ ไม่จำเป็นไปต้องรู้วิชาการอะไรเก่งกาจอะไรอะไรมากมายเกินการ สองวิชานี่คือเหตุปัจจัย เป็นเหตุปัจจัย ชีวิต นะ ส่วนผ้า กับบ้าน สร้างบ้านสร้างผ้านั่นก็อีกประเด็นหนึ่ง ส่วนข้าวกับยาเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งแล้วก็มาสร้างข้าวกับยาเนี่ย บ้าน กับผ้า ทุกวันนี้ มันก็ไม่น่าจะ ลำบากลำบนอะไร นะ ถ้าคนมีที่จะอยู่ ก็ไปเอา ไอ้ ป้ายหาเสียงนะมา ลงมุงก็เป็นบ้านได้แล้ว แล้วเมืองไทยก็ไม่มี ธรรมชาติอะไรเลยโหกหาก เหมือนกับอย่าง ย่านอื่น เมืองไทยนี่เป็นสุดแดนที่ ธรรมชาติที่จะโหดร้าย ลมแรงพัดพัง พายุ น้ำท่วมหรือว่าแผ่นดินไหวอะไรอะไรภัยธรรมชาตินะ
เหตุอื่น
น้อยที่สุดแล้วประเทศอื่นๆเนี่ยเขาหนักกว่าหมดเลยย่านเราเนี่ยเพราะฉะนั้นคนจะเกิดในประเทศไทย
เรา
เรียกว่าเสนาสนะสปายะ เป็นคนมีกุศลเป็นคน ไม่ใช่คนธรรมดาจะมาเกิดเป็นคนไทย นี่อธิบายถึงเชิงวิบาก เพราะจงดีใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยและนับถือศาสนาพุทธ ที่ได้เกิดในย่านนี้เพราะวิบากที่เป็นกุศลของเราจริงๆยิ่งได้เกิดแล้วพบ ศาสนาพุทธก็ยิ่งเจริญอีก นอกจากพบศาสนาพุทธแล้วได้ศึกษาได้เข้าใจโลกุตตรธรรมอีก นั่นก็ยิ่งเจริญยิ่งยิ่งขึ้นอีก ยิ่งโลกุตตรธรรมและ ปฏิบัติจนบรรลุอรหันต์ก็จบกิจ คุณจะเกิดเป็นคนอีกหรือไม่เกิดเป็นคนอีกก็จบแล้วตอนนี้ คำว่าจบกิจกตังกรณียัง ไม่ต้องไปทำอะไรอื่นอีกแล้วคุณจะอยู่ก็เป็นพระโพธิสัตว์ อย่างอาตมาเนี่ยจบอรหันต์ต้นมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าเป็นระดับ7คนไม่เข้าใจหรอกแต่เขาก็ไม่เชื่ออาตมาไม่มีปัญหานะก็เชื่อไม่เชื่อ อาตมาบอกความจริงเพราะอาตมาพูดความเท็จไม่ได้ เพราะรู้ว่าความเท็จมันบาปแล้วอาตมาจะไปทำบาปทำไมอาตมาเป็นอรหันต์มาแล้วยังไปทำบาปอยู่ก็โง่ตาย อรหันต์จะทำบาปไหม ไม่มีเราพูดเท็จหรือพูดจริงเราก็ต้องรู้ว่าเราพูดเท็จหรือพูดจริง เพราะอาตมาจะไม่พูดเท็จ พูดมันเป็นกรรมที่เป็นอันธรรมหรือเปล่า กรรมที่เป็นอันธรรมเราพูดอ่ะ แล้วคุณพูดเท็จแล้วคุณจะบอกเฮ้ยเอาอย่างลบๆนะลิขิตลบ พูดไปแล้วก็เอาลบปล่อยออกไม่เอาเราไม่รับ ได้ไหม กรรมเป็นอันธรรมคุณทำแล้วก็ต้องเป็นของคุณ กรรมสกตากรรมสโกมหิกรรมทายาโทคุณก็ต้องรับวิบากกรรมของคุณทิ้งก็ไม่ได้ไม่ทิ้งไม่เอาก็ไม่ได้ มันต้องเป็นของคุณ มรดกกรรมคุณทำแล้วต้องเป็นของคุณทำดีทำชั่วทำหยาบทำละเอียดอะไรก็แล้วแต่ นะ เพราะศาสนาพุทธจึง กรรม เป็นกำเนิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เมื่อคุณจะ ยังไงคุณก็เพราะกรรมนี่แหละพาคุณเป็นพาคุณไปกรรมโยนิ และคุณก็พึ่งพาอาศัยกรรมของคุณเองไม่มีใครมาบัญชาไม่มีใครมาสั่งไม่มีใครมาบันดาล คุณทำของคุณเองแล้วก็เป็นไปตามกรรมวิบากของคุณทั้งนั้น นี่ความตรัสรู้ของพระเจ้าสูงสุดแล้วถ้ารู้แล้วเราก็มาสำคัญที่กรรม มันจบ สูงสุดแล้วเนี่ยถ้าใครรู้กรรม and time of continuum จบ ไอน์สไตน์ก็ มีความรู้ นะ space and time of continuum อาตมาก็รู้กรรม and time of continuum ทุกอย่างก็มีแต่ continuing หรือ continuum ของ สิ่งที่สังขารสังเคราะห์กระทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ของ กาลเวลากับกรรม ทุกวินาทีของกาละ ก็ไปกับกรรมที่คุณเดินทาง กรรมของคุณจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วตามสัจจะสมมุติสัจจะ ที่สุดกรรมของคุณนั้นพ้นดีพ้นชั่ว ทำแต่ดีสัพพปาปัสสะกรนังแล้วไม่ทำชั่วอีกเลยและกรรมนั้นอย่าว่าแต่ดีและชั่วเลยทำกรรมนั้นอย่าง หมดสุขหมดทุกข์ เพราะงั้นความรู้ที่เรียนสุขทุกข์ คือโลกุตระ ความรู้ที่เรียนแค่ดีแค่ชั่ว คือโลกิยะ สอนผู้ที่สอนกันอยู่นี่มาทำดีอย่าไปทำชั่วก็สอนแค่โลกิยะโลเทวนิยมหรือว่าตะวันตกพระเจ้าสอนแต่ดีชั่วไม่ได้เคยสอนสุขหรือทุกข์ แม้พระเจ้าก็เป็นสุขนิยม ไม่ได้พ้นสุขพ้นทุกข์ ไม่ได้มีนิพพาน พระเจ้า ไม่รู้เรื่องสุขเรื่องทุกข์ไม่รู้เรื่องหรอก เพราะไม่รู้เรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพาน เพราะฉะนั้นก็จะวนเวียนอยู่ในโลกียะสุขทุกข์ทุกข์สุขสุขสุขทุกข์สุขสุขสุขทุกข์ ไม่รู้เรื่องกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอะไรไม่รู้เรื่อง บำเรอสิ่งที่พอใจ ซึ่งไม่ตรงกัน อะไรพอใจตัวเองได้สมใจ นะ ก็ได้สัมผัสอันนั้นก็เป็นสุข ก็เท่านั้นเอง ก็ไม่รู้สุขทุกข์ ก็บำเรอสุขแล้วก็เป็นกิเลสไป ไม่เอาทุกข์เอาแต่สุขคุณก็สั่งสมกิเลสหนาวขึ้นไปอยู่เรื่อยๆคุณสั่งสมแต่สุขก็ตาม มันองค์ประกอบที่คุณจะไม่ให้คุณทุกข์ คุณก็จะต้องมีสารพัดนึกมีทรัพย์สลิงคารมีอำนาจบาดใจ ที่จะทำตามที่คุณต้องการหรือกิเลสหรือตัณหา แล้วคุณก็เอาได้มาสมใจ ถือว่าสุดยอดและมนุษย์สูงสุด มีความต้องการอันยิ่งใหญ่ได้สมใจทุกอย่างบำเรอใจแล้วก็หลงไปกับสิ่งที่บำเรอใจ เป็นกิเลสสะสมไปเรื่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆไม่มีความจบของความหนาหรือปุถุความหนาความใหญ่ความมาก ความโตอะไรนี่คือปุถุ ภาษาบาลีว่าปุถุ เพราะฉะนั้นคนถ้าไม่เลิกความเป็นปุถุชนมาเป็นอาริยชน มาเป็นคนเจริญ เป็นอริยกะ คนไม่มาเป็นอริยกะได้จริงๆก็คือยังวนเวียนจมอยู่ในความเป็นมิลักขะ คนเถื่อนคนป่าคนโง่แม้คุณจะบอกว่าคุณเจริญคุณก็ยังมาสร้างปืนสร้างระเบิดสร้างอะไรฆ่ากันอยู่นั่นแหละแย่งอำนาจแย่งยศแย่งศักดิ์แย่งภูมิประเทศ แย่งอะไรกันไม่รู้แย่งความคิดที่ฉันได้เหนือกว่าได้เปรียบกว่า ผู้ที่เสียเปรียบอย่างรู้ไม่ได้ชื่อว่าเสียรู้ เสียเปรียบให้อย่างรู้เรียกว่าเสียสละด้วยความเต็มใจ คนนี้คือคนช่วยเศรษฐกิจ ช่วยรัฐกิจหรือช่วยการเมืองให้แก่สังคมมนุษยชาติ คนที่ยังแย่งอะไรอยู่ คือคนที่ก่อให้เกิดความมีปัญหาในเศรษฐกิจและมีปัญหาใน การเมือง ในรัฐศาสตร์ เขาไม่รู้เรื่อง นั่นแย่งแข่งกันแย่ง แล้วก็ไปติดสินบนกันเอาไป อายุ16จะให้หัวละพันโอ้ยหัวละหมื่น อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเรื่องกันอยู่นี่นะ พวกที่ดูแลคลังก็บอก ไอ้ยา พูดอย่างนี้ชิบหายใหญ่ที่แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาวะ คุณจะเอาไปจับไป ตะเลงเล่นอย่างนี้ชิบหายเนี่ยคุณพูดเอาได้เสียงได้คะแนนเสียงแต่การคลังเขา หนักหนาสาหัส ไม่รู้เรื่อง แล้วก็เป็นนัก บริหารนักอะไรเขาเก่งในการหาทางได้เปรียบไง กิจการแสนสิริของเขานี่ โอ้โหได้เปรียบมารวยเละอะไรเงี้ย แล้วคุณก็จะเอาแบบนั้นของคุณมาทำกับสังคมประเทศชาติ อธิบายไปแล้วอาตมาก็เห็นแต่ได้น่าสังเวชใจน่าสมเพชความคิดที่มัน จะแก้ปัญหาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาผูกปัญหา เขายิ่งทำปัญหามันให้มันยิ่งยากใหญ่ เขาก็ไม่รู้ตัวเนี่ยคือความฉลาดกับโง่มันอยู่ด้วยกัน ถ้าไม่เข้าใจตัวเองก็นึกว่าตัวเองฉลาด แต่แท้จริงตัวเองโง่